ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองของกิจกรรมเอ่อ The Hero นะครับจัดโดย เอ่อกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้กับชาติสอนนะครับจัดให้กับโรงเรียนสอนราชศึกษานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ เอ่อ เอ่อประมาณช่วงเย็นนะครับตอนนี้นักเรียนก็กำลังทำอาหารประกอบอาหารกันเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในรอบบริเวณ เอ่อที่นักเรียน ประกอบอาหารกันดีกว่านะครับ ไปดูใกล้ๆดีกว่าดีกว่าครับ ในมุมของ
ดีๆนะดีๆนะพวดมานี่หมดเลยนะ
เชฟครั้งนี้คือ ชื่ออะไรวะ
วิทย์เอ่ยวุฒิพงศ์
วุฒิพงษ์จุนธีระ
เฮ้ยอย่างนี้ไปไหม
เอาละตอนนี้มามาจะได้เห็นฝีมือทำกับข้าวที่บ้านแล้วล่ะ
ให้ให้มันเดือดก่อน
อ้าว โยนแล้วเหรอ